จะมีบ้างไหมที่เธอจะคิดถึงคนอย่างฉัน จะมีบ้างไหมที่เธอ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงละครเรื่องใหม่ที่เขาเนี่ยเพิ่งเปิดโพกันมานั่นก็คือเรื่องเพลิงปริศนานะครับเพลิงปริศนาเนี่ยพระนางนะครับผมได้อ๋อมอรรคพันธ์ประกบคู่กับแซมมี่เคาวเวลล์นะครับเป็นการกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับคู่นี้หลังจากที่เจอกันเรื่องล่าสุดนะครับผมในภารกิจรักนั่นเองและเป็นการยืนยันว่าแซมมี่เนี่ยยังไม่ได้ไปจากทางช่อง7นะก่อนหน้านี้เนี่ยที่มีข่าวว่าเอ้ยสัญญาจะหมดเมื่อไหร่จำไม่ได้ว่าสัญญาจะหมดเมื่อไหร่แต่ตอนนี้เนี่ยมีเปิดโพละครมาแสดงว่าเป็นการยืนยันว่าอ่ะยังไม่ได้ไปนะครับเดี๋ยวเราไปอ่านโพสต์นี้กันดีกว่านะครับเครดิตนะครับผมจากในเพจ CS7 SD Drama Society นะครับเมาส์มอยหอยสังกระมังหม้อเปิดโพสักหน่อยให้อร่อยแต่พองามเพลิงปริศนาแค้นครั้งนี้ต้องมีผู้ถูกชำระการพบกันอีกครั้งของอ๋อมอรรคพันธ์แซมมี่เคาวเวลล์ร่วมด้วยบอมพงศกรและน้องใหม่จีนเชอตินนาราเบนชนกนันท์รอภาพทางการนะ #แอดเกียนนะครับ เป็นละครเกี่ยวกับแค้นครั้งนี้ต้องมีผู้ถูกชำระแสดงว่ามีความแค้นอะไรกันสักอย่างหนึ่งนะครับเพลิงปริศนานี่ต้องเป็นการตามหาความจริงอะไรสักอย่างนะครับก็เป็นการกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งระหว่างอ๋อมอรรคพันธ์กับแซมมี่เคาวเวลล์นะครับร่วมด้วยกับบอมพงศกรแล้วก็น้องใหม่อีก2ท่านนะครับผมลองค้นหาข้อมูลดูแล้วนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องเพลิงปริศนานะครับเพลิงปริศนาเนี่ยไม่เคยถูกสร้างมาเป็นละครมาก่อนหรือว่าเป็นภาพยนตร์นะครับแต่ว่ามาเจอนวนิยายนะครับผมในเว็บไซต์หนึ่งนะครับเป็นนวนิยายเรื่องเพลิงปริศนานะครับมีเรื่องย่อมาอ่านให้ทุกคนฟังนะครับผมเดี๋ยวเราไปฟังเรื่องย่อเพลิงปริศนากันดีกว่าไม่รู้ว่าเขาเนี่ยหยิบนิยายเรื่องนี้ไปทำหรือว่าเขาสร้างบทใหม่นะครับแต่ว่าไปฟังเพื่ออรรถรสละกันนะครับอัศนีชีวิตทำงานเป็นหนึ่งหน้าที่ที่เขาจะต้องทำต้องสำเร็จและทุ่มเทให้อย่างเต็มที่เช่นเดียวกับเรื่องบนเตียงที่ถึงเวลาจะต้องตักตวงให้เต็มที่สมกับความเหน็ดเหนื่อยนั้นอย่างคุ้มค่าปริศนาหรือหนูฝนหญิงสาวยอดกตัญญูเสาหลักของบ้านที่ต้องดิ้นรนตั้งแต่เด็กเมื่อบิดาทิ้งเธอกับน้องๆไว้ให้น้าสาวรับภาระนี้แทนมันหนักนะสำหรับเด็กสาววัย12ที่ต้องออกจากโรงเรียนมาทำงานหาเงินช่วยน้องๆเพื่อส่งเสียให้น้องๆได้เล่าเรียนและใช่ว่าเธอจะไม่รักการเรียนเมื่อมีโอกาสก็หาความรู้เรียนศึกษาผู้ใหญ่จนจบม.6 แต่ความรู้แค่นี้จะทำงานดีๆได้ที่ไหนล่ะงานก็อยากทำเงินก็อยากได้เพื่อให้น้องๆได้เรียนต่อแต่จะขายศักดิ์ศรีนี่สิทำให้ปริศนาคิดหนักและคนที่เสนอใช่จะตาสีตาสาที่ไหนเขาหล่อบาดใจ และร่ำรวยเหลือเกิน จนเธอใจสั่นทุกครั้งที่เข้าใกล้เขาอันนี้เป็นเรื่องย่อนะครับผมของนวนิยายนะ เรื่องย่อของนิยายเนี่ยก็จะค่อนข้างอ่านและจะงงนิดนึงเดี๋ยวผมจะสรุปให้ทุกคนฟังนะครับ พระเอกเนี่ยชื่ออัศนีนะครับ ซึ่งน่าจะรับบทโดยพี่อ๋อมนะครับเขาเนี่ยทุ่มเทให้กับการทำงานมากที่สุดในชีวิตนะครับอย่างเต็มที่ เช่นเดียวกับเรื่องบนเตียงนะครับผมที่ตัวของอัศนีเนี่ยพยายามตักตวงให้ได้เต็มที่นะครับสมกับความเหน็ดเหนื่อยนะครับผมอย่างคุ้มค่าก็อาจจะดับเหนื่อยจากการทำงาน ก็ถึงเวลาผ่อนคลายเนี่ยเวลามีอะไรเกี่ยวกับเรื่องบนเตียงเนี่ยเขาก็พยายามตักตวงให้ได้มากที่สุดนางเอกนะครับผมชื่อปริศนาหรือหนูฝนนะครับเป็นหญิงสาวยอดกตัญญูเป็นเสาหลักของบ้านเลย เธอเนี่ยดิ้นรนทำงานตั้งแต่เด็กนะครับเพราะว่าบิดาของเธอเนี่ยทิ้งเธอกับน้องๆเนี่ยไว้กับน้าสาวนะครับน้องๆแสดงว่าไม่ได้มีน้องเพียงแค่คนเดียวนะครับนางเอกนะครับผมหนูฝนหรือปริศนาเนี่ยก็น่าจะรับบทโดยแซมมี่เคาวเวลล์น้องๆนะครับผมอาจจะเป็นจีนกับเบนซ์นะครับนักแสดงสาว2คนเนี่ยหน้าใหม่อาจจะมาเล่นเป็นน้องสาวของแซมมี่นะครับซึ่งตัวของนางเอกเนี่ยออกจากโรงเรียนมาทำงานตั้งแต่อายุ 12 นะครับหาเงินช่วยน้าส่งเสียน้องๆให้ได้เรียนนะครับและตัวเองเนี่ยก็ไปเรียนศึกษาผู้ใหญ่จนจบม.6 นะครับแต่ความรู้เพียงน้อยนิดเนี่ยทำให้เธอเนี่ยทำงานดีๆไม่ได้เลย แต่เธอเนี่ยก็อยากได้เงินเพื่อให้น้องๆเนี่ยได้เรียนต่อนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยเธอก็มีความคิดว่าจะขายศักดิ์ศรีดีไหมเพราะว่าคนที่เสนอข้อเสนอนี้ให้กับเธอเนี่ยคือผู้ชายที่หล่อบาดใจแล้วก็ร่ำรวยเหลือเกิน ไม่ว่าเธอจะเข้าใกล้เขาเมื่อไหร่เนี่ยเธอก็รู้สึกว่าหวั่นไหวทุกครั้งเลยนะครับซึ่งผู้ชายคนนี้ก็น่าจะเป็นตัวพระเอกก็คืออัศนีนี่แหละที่ร่ำรวยด้วยแล้วก็หล่อด้วยนะครับอาจจะมาเสนอข้อเสนอเนี่ยที่จ่ายเงินเพื่อให้ได้ตัวของปริศนาเนี่ยไปเป็นของตัวเองนะครับซึ่งในโพสต์ของทางช่อง7สีเนี่ยที่บอกว่าแค้นครั้งนี้ต้องมีผู้ถูกชำระนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าตัวของพระเอกเนี่ยมีความแค้นอะไรสักอย่างกับนางเอก จึงซื้อนางเอกด้วยเงินนะฮะอาจจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความแก้แค้นประมาณนี้นะครับผมตามความเข้าใจของเรื่องย่อเนาะเพราะเรื่องก็น่าสนใจก็เกี่ยวกับการแก้แค้นอะไรนั่นแหละนะซึ่งเราเนี่ยก็อาจจะเคยดูกันมาเยอะแยะมากมายนะครับส่วนตัวของบอมพงศกรเนี่ยก็น่าจะเป็นใครสักคนหนึ่งที่น่าจะเข้ามาคู่กับน้องสาวอีก2คนของนางเอกต้องใครสักคนหนึ่งนะฮะโอเค อันนี้ก็มาพูดถึงละครโพละครเรื่องใหม่ที่เปิดมานะครับแล้วก็เรื่องย่อในนวนิยายนะไม่รู้ว่าเขาจะหยิบนิยายเรื่องนี้ไปทำหรือว่าเป็นพล็อตใหม่อะไรก็รอติดตามภาพ official แล้วก็เรื่องย่อของทางช่อง7สีเลยแล้วกันนะครับผมในอนาคตเนี่ยเราจะได้ดูกันและผมเนี่ยจะมาพูดถึงอีกครั้งหนึ่งนะครับโอเค เนื้อหาตรงไหนผิดพลาดประการใดนะครับผมขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ